ฟ์ในกรรมกรข่าวนะคะ
แล้วอันนี้เราอยู่ตรงไหนครับ เรายืนตรงนี้เหรอครับพี่ไบร์ท
เดี๋ยวเราจะลองเปิดใช่ค่ะ หรือจะนั่งตรงนี้ไหมคะ
มีมีมีอันนี้
<laughs>
เป็นออนไลน์
เข้าแล้วเหรอนี่เข้าแล้ว
เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนเข้าแล้วเข้าแล้วอ่าเดี๋ยวรอคุณผู้ชมกันสักนิดนึงค่ะ
อ่า
นี่ไง นี่คุณผู้ชมบอกแล้ว
ผมก็ผมก็ชอบดูนะเพราะว่า
เข้าแล้วค่ะ
เข้าแล้ว
เพราะว่าเวลาดูอันเนี้ยกรรมกรนอกจอเนี่ยคุยนอกจอพี่พี่ไบร์ทชอบร้องเพลง
เอ้ย
พี่ใบไม่ได้ชอบนะ
พี่ไบร์ทร้องเพลง
พี่ยุทธให้ร้อง
แต่ในรายการ
ก่อนที่มาในรายการนี้ต้องทำอะไร
ร้องเพลงเออร้องเพลงใช่
แต่ความจริงในรายการนี้เราทำอะไรก็ได้ใช่ไหมเรามาเป็นพิธีกรสัมภาษณ์พิธีกรก็ได้ใช่ไหม
ใช่ ร้องเพลง
ผมเห็นว่าผมล่าสุดนี่มีนักข่าวไปสัมภาษณ์คุณโตบอกว่าเมื่อไหร่จะมีทายาททันทีครับคุณไบร์ท
ทำไมกลายเป็นพิธีกรไปแล้ว มารายการนี้ต้องร้องเพลงนะคะ เดี๋ยวต้องเตรียมเพลงเอา
ใช่ไหม
ร้องเพลงเหรอ
ไว้ด้วยนะคะ
นี่ไง
เพลง
ให้ให้
อ๋อ
อะไรครับ
น้องเนี่ยเพราะน้องสองคนเขามีโชว์ไง
อ๋อน้องก้าวน้องกราฟเออ
เพลงอะไรครับ
คุณแก๊ก็ชอบร้องเพลงไม่ใช่เหรอคะ เห็นดีดกีตาร์
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ร้องนะครับ
โอ้แต่ว่า
กับอะไรนะไข่ตุ๋น
ไก่ตุ๋นแมวไงเล่นกับแมวที่บ้าน
ไข่ตุ๋น
นั่นอันนี้คือซ้อมเพลงได้เหรอไม่มีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เหรอครับ
ไม่มีค่ะ
ก็ร้องอย่าถึงเจ็ดคำดิ
อ๋อเหรอ
<laughs> แล้วก็ลองให้มันไม่ตรงคีย์ค่ะได้ไม่ต้องโดนไงคะ
อ๋อได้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 
อ๋อนี่เป็นเทคนิค
โอ้โห ถนัดเลย
เทคนิคหลบลิขสิทธิ์เลยฮะ
ซึ่งความจริงเรา ซึ่งความจริงเราพยายามให้มันตรงแล้ว
เออใช่เออแต่ว่าเรากลัวเสียลิขสิทธิ์ไงกลัวเสียตังค์
อ๋อ อ๋อนี่เทคนิค
โอ้
เออนี่น้องก้าวหล่อมากเชียร์กัปตันเกรซน้องก้าวสี
เทคนิค
ขอบคุณครับ
พีชนี่
โอ้โห
รอฟังเพลงพี่ก้าวหล่อมากน้องกราฟหล่อมาก
อ่านอ่านอ่านอันนี้สิอ่านอันนี้
อะไร <laughs> วันนี้น้องๆสี่ท่านเดี๋ยวคุณผู้ชมเพิ่งเปิดมาเจออาจจะแบบงงๆเอ๊ะทำไมสี่ท่านมายืนตรงนี้
อ่า เราครับ
ครับผม
ฟุตบอลช่องสามค่ะสีฟ้ากับสีพีชนะคะ
ใช่ครับ
ถูกต้อง
ปีนี้ซึ่งปีนี้ความพิเศษคือกัปตันทีมนอกจากคุณบอยเป็นกัปตันหนึ่งทีมสีฟ้า
ใช่ครับ
คุณเกรซเป็นกัปตันหนึ่งทีมสีพีชเรายังมีกัปตันสองที่หล่อมากคือน้อง
อ่าเรียกว่า
ใช่
ก้าวกับน้องกราฟ
เป็นกัปตันวัยวัยหนุ่ม
อืม
ใช่
วัยฉกรรจ์
กำลังพุ่งแรงขึ้นมา
แล้วเราอะ
หวยชะกัน
เออ
โตแล้วกัปตันที่แบบโตแล้ว
กัปตันโตแล้ว
แล้วก็จะมี
กัปตันใช่ว่ากัปตันรุ่นพี่
รุ่นพี่
รุ่นพี่รุ่นพี่
ก็จะมีผู้จัดการทีมด้วยครับอ่าก็คืออย่างของสีฟ้าก็จะเป็นพี่แอนทองประสม
ค่ะ อ่
ใช่
ฝั่งนี้เป็นพี่เจน
า
คุณเจนนี่
นี่เทียน
เห็นบอกว่าพี่แอนเตรียมอัดฉีดเต็มที่เลยเพราะอยากจะถือถ้วยมาก
ไถเลยไถ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอผมจะไถออกสื่อเลย
เหรอ
บอกอัดฉีดถ้าเกิดว่าชนะได้อะไรปีนี้
อ่า
ไถพี่แอนทอง
แอนทองผสม
เป็นผู้จัดการทีมสีผม
ค่ะ
แล้วเขาจะยอมเหรอ
โอ้ก็ไถออกสื่อเขา <laughs> หน้าใหญ่อยู่แล้วพี่แอนเขาเป็นพวกหน้าใหญ่แบบ
แต่พี่แอนเขาเขาก็อยากชนะมากอยู่เหมือนกัน
ใช่เขาแบบว่าเสียเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
อย่างนั้นเหรอ
ครับผม
อ๋อ
อยากได้บัตรงานบอลไปรับหน้างานได้เลยค่ะ
ใช่ครับแจกบัตรแจกบัตรตั้งแต่สิบโมงเลยครับ
ครับผม
ค่ะ
สิบโมง
ตั้งแต่สิบโมงแจกบัตรที่หน้าสนามสุพัชราไสย
อืม
ที่เราทำแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรฮะ
เพราะอยากให้ท่านผู้ชมได้ไปมีส่วนร่วม
ใช่ใช่
ถูกต้อง
คือถ้าเกิดให้บัตรกันไปล่วงหน้าเนี่ยบางทีไปช้า
อันนี้เรื่องจริง
อ่
ใช่
ค่ะ
เดี๋ยวจะพลาดช่วงสำคัญสำคัญ
า เพราะว่ากิจกรรมหน้าสนามอะเยอะมากแล้วเรามีแจกแบบสปอนเซอร์เยอะมาแจกของนู่นนี่มีรางวัลเพียบเลย
ถูกต้องครับ
ค่ะ
อย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับ
ไอ้ร้านคุณมาแจกทองบ้างไหม
<laughs> พี่ไว้จะไปต่อคิวคนที่หนึ่งเลยอะ
เจ๊กุ้งเจ๊กุ้งอ๋อครับตอนนี้ทองแพงด้วยครับ
ใช่ไงเลยต้องไปต่อคิว
เออ
ใช่
ฮะ
เก็บไว้ครับซื้อเก็บไว้
เพราะฉะนั้นมันจะมีบูธอยู่ที่หน้างาน
ใช่ใช่
ค่ะ
เราสามารถจะยังไงคุณอธิบายสิ
มีบูธหน้างานมีจากหลายแบบหลายสปอนเซอร์ของเรามานะครับก็แบบจะมีเข้าไปเล่นเกมรับตั๋วกี่ใบถ้าไม่ได้ก็จะเป็นของรางวัลแต่ส่วนใหญ่ไปยังไงเอาอย่างงี้ผมว่า
อืม ใช่
มีของติดมือ
แน่
ผมว่าถ้าไปอ่ะก็ได้ตั๋วเข้าแหละอ่ะ
ๆใช่ใช่
และได้ของรางวัลติดมือมาด้วย
ถูกต้อง
รับผิดชอบนะ
ต้องผมมันไม่มันไม่มีใครไม่ได้อะครับใช่
ใช่ใช่
ฮะ
จริง
ครับ
ถ้าเกิดคนแหงก็ไปบัตรหมด
โอ้โหอยากให้มา
ใช่อยาก
ใช่
ให้มา
ให้มาครับก็
ใช่
เต็ม
คือก็คือมาแจกบัตรฟรีแล้วที่สำคัญถ้าเกิดว่าคุณได้บัตรแล้วคุณนั่งดูจนจบเนี่ยมันได้ลุ้นรถด้วยไง
อ่า
ดูจนจบเนี่ยจับฉลากกันสดๆรถอะไรนะน้อง
อยู่จนจบจับฉลากใช่แล้วแจกรถหนึ่งคันเนี้ย
เดี๋ยวนะคะอยู่นี่
คุณอาจจะนั่งรถไฟฟ้าไปแต่ขากลับคุณอาจจะได้ขับรถกลับบ้าน
อยู่นี่
นี
ก็ได้
ใช่ไหม
่ใช่
ใช่ฮะ
อย่าให้ไปมีส่วนร่วมเพราะนี่ห้าสิบสี่ปี
ใช่ ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
ไทยทีวีสีช่องสาม
ใช่ครับ
ใช่เพราะว่าที่สำคัญปีนี้เดินทางง่ายด้วยครับเพราะ
ครับใช่ไหม
ครับ
ว่ารถรถไฟฟ้าไปถึงเลย
อ่
ใช่
ปีนี้สะดวก
ไปถึงหน้า
สนาม
า
สะดวกมาก
ศุภสนามศุภ
ปีก่อนเราไปจัดที่รังสิตอ่ะ
อันนั้นไกลหน่อย
ไกล ไกลหน่อย
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ปีเคยเมื่อก่อนก็ราชมังคลา
ครับผม ครับผม
ใช่ใช่
อ่ะตอนนี้มาสนามศุภ
ครับผม
นึกดูเลยว่ามาถึงโอ้โหรถไฟฟ้ามาถึงเลย
ใจกลางเมือง
ถูกต้อง
สะดวกสบาย
เสร็จแล้วก็ไปเดินกินข้าวมาบุคคลมาบุคคลอง
ใช่
ครับ
happy ครับผม
เออ
ไม่เกี่ยวผมพูดไปเรื่อย
อ้าวรถ
รถอะไร
รถที่จะแจกคือ Toyota New Corolla Cross ค่ะ
ใช
โอ้โ
่
เอช อีวี
ห
Premium Luxury มูลค่า
ว้าว
หนึ่งล้านสองแสนสี่พัน บาทขับกลับ
อันนี้แจก
เป็น
บ้านไป
จริงนะ
ล้านเลยเหรอ
เลย
แจกจริง
พี่
แจกรถแจกรถแจกรถ
ขับกลับบ้านไปเลยค่ะ
ครับผม
ใช่
เสียดายอยู่นิดนึง อ่าให้เราร่วมไหม
อยากร่วมเหมือนกันครับผมก็อยากร่วม
ไม่ผมถือว่าผมไม่ได้ลงเตะไม่ได้ไปเล่นการแสดงอะไรผมถือเป็นคนดู
ก็ถือว่าจะไปเอาบัตรแล้วก็ไปนั่งลุ้น
ครับก็ได้นะ ก็เนี่ยบัตรโควต้าที่ผมได้ไปแจกครอบครัวผมให้เขียนชื่อ <laughs> ส่งเอา
อ๋อใช้นอมินี
ใช่ให้เปลี่ยนนามสกุลด้วยอย่าใช้นามสกุลเดี๋ยวเขารู้ว่าเป็นของมาจากบ้าน
ฮะ
ใช่
ทำไมมัน เงินขาดเหรอ
ไม่ได้รถฟรี
อ่ะทีนี้ก่อนไล่ไป การจัดตัวของสีพีเป็นยังไง
ครับ ก็จริงๆอันนี้อันนี้พูดถึงเบื้องหลังเพราะว่าผมกับบอยเนี่ยเราสองคนจะมาวางแผนกันว่านักแสดงชุดไหนจะลงตอนไหนเพราะว่าเราจะตั้งใจเปลี่ยนให้เป็น quarter ครับแบบว่า สิบห้านาทีเสร็จ
Quarter คือสี่สี่คาบ
แต่อันนี้อันนี้แบ่งเป็นหกเลย
ใช่ผมผม แบ่งเป็นหกเลยฮะถ้าสมมติฟุตบอลครึ่งละสี่สิบห้าทีอย่างเงี้ยเราก็แบ่งสิบห้า
หกคาบ
สิบห้า สิบห้า
ใช่
ใช่แล้วก็ชุดแรกก็เป็นชุดออกอากาศก่อนแล้วก็อาจจะต่อไปก็จะเป็นชุดผสมเ
อืม
อ่า
ป็นชุด น้องๆรุ่นใหม่ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับเพราะเราอยากให้ทุกคนเล่นเท่าๆกันด้วยแล้วก็อยากให้แต่ละชุดที่ลงมาแบบมีไฮไลท์ของแต่ละชุดเอาอย่างนี้
อืม
ใช่ใช่ตอน
ค่ะ
แต่ว่าเราคุยร่วมกันใช่ไหม
ใช่คุยคุย
ใช่ใช่
ไม่ใช่
ร่วมกัน
ใช่
คุณกลายเป็นว่าเวลานี้คุณส่งชุดวัยรุ่น ในเวลาที่โค้ชต่อสู้ส่งชุดวัยไม่ใช่รุ่นแล้ว
อันนั้นอาจจะเป็นแบบว่าการหักหลังกันตอนออกอากาศ
อ๋อ <laughs> หักหลัง
แก้เกมไม่ทัน
แกแบบกำลังโดนนำอยู่
ถึงเวลาลงไปปุ๊บ
เออ
โดนนำอยู่ มันส่งแบบว่าทีมทีมทีม B มาเราจัดทีม A double A ลงไปเลย กะถลุงคืน
อากัปไปซ้อมมาบ่อยไหม
ก็เท่าพี่บอยครับสองครั้ง
เออเออเออ
สองครั้งได้เห็นเป็นยังไงทีมเราเป็นยังไงบ้างสีพีช
ก็โอเคนะครับ รู้สึกว่าสีพีทก็ปีนี้น่าจะไม่พลิกโผ
นี
นี่
่
แต่
คือยังไงก็เต็งแน่เหรอ
แต่ทุกครั้งที่ไปซ้อมคือแพ้ตลอดเลย
เฮ้ยซ้อมเราต้องบอกว่า
แต่วันวันไหนที่เราไม่ไปเขาชนะนะครับ
ใช่พี่อันอันนี้จริงคือวันไหนที่ผมกับพี่เกมไม่ไปก็คือแบบชนะ
แต่ว่าก็เจ็บมาเยอะนะไอ้พวกแบบคำว่าทีมเต็งทีมเต็งเนี่ยนะพี่ยุทธนะเจ็บมาเยอะใช่ไหมเป็นรองจ่าฝูงมั่งอะไรจะเอาสี่แชมป์อะไรอย่างเงี้ยเต็งเจ็บมาแต่สุดท้ายเจ็บ
เฮ้ย น้องไบร์ทช่วยพูด
เจ็บ
กับคุณบอยเขาไปสักนิดหนึ่งพี่พูดไว้ไหมว่าถ้วยนี้พี่ปล่อย
ใช่
อ๋อเหรอ พูดไว้ก่อน
พี่ยุทธเขาลั่นไว้
อ๋อพูดไว้แล้ว
เพราะถ้วยที่สำคัญกว่าคือพรีเมียร์
เออ
พรีเมียร์
ลีก
อ่
ลีกครับผม
ใช่ใช่ครับ
า
แต่ว่าถ้วยมิกกี้ก็เอานะ
วันที่เท่าไหร่จะเจอกันเดือนเมษา
เจ็ดเมษา
พูดอีกทีสิ
วันที่เจ็ดเมษา ใช่ไหมฮะ
เจ็ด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 พี่ยุทธอย่างว่าเจ็ดใช่ไหมเลขเจ็ดเลขเจ็ด
เจ็ดเมษาครับผม
ก็สี่สาม มันบวกกันเป็นเท่าไหร่
เจ็ด
ไอ้ทีมงาน เอาคลิปวันก่อนที่ครบรอบหนึ่งปีมาสักนิดหนึ่ง
ไม่ต้องนะ
อ๋อที่พี่ยุทธกินแก้วอ่ะยกแก้วยกแก้ว
อันนั้นไม่ต้องก็ได้ครับผมไอตอน
ยกแก้ว
ไม่
ไอตอนเจ็ดศูนย์นั่นใช่ไหม
ผมปล่อยคนเพราะใครก็เป็นอย่างนี้เราต้องใจกว้าง
ครับผม
กีฬาเราต้องใจกว้าง
ครับ
ใช่ครับ
เกรซ
ครับผม
อาตะกี้เย้ยมาตั้งแต่เช้าเลย
ยังไงยังไง
กำลังอ่านข่าวด้วยความเคร่งเครียดเรื่องกรณีบิ๊กโจ๊ก
ค่ะ
เส้นทางเงินไอ้นี่มาสี่สามสี่สามอะไรวะเส้นสามเส้นสี่
เส้นทางการเงินที่สามที่สี่พอดีเลย
เส้นทางการเงินที่สามที่สี่ยงไปถึงตัวอักษรย่ออะไรไอ้นี่มาสี่สามสี่สาม สับสนเลยตะกี้
สับสนเลย
เกือบจะเข้ามาพูดเส้นทางการเงินที่หนึ่งอ่าแม็กโทมิเน
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่เอา
ไม่ได้
อ่าลูกที่หนึ่งลูก
ไม่ได้
จำได้นะลูกแรกใครยิงนี่พี่
ที่สอง
จำได้มันฝังใจมันฝังใจ
ฝังใจนะฝังใจจำได้เลยนะ
แม็กโทมิเนไง
ฝังใจ
ไม่ต้องไล่แล้วจำได้หมดไอ้ขอดูภาพมอเตอร์ไซค์ที่มีคนเห็นแถวสงประภาเห็นยัง
มีอะไรฮะ
ทำกันให้เต็มที่อยากจะทำอะไรทำไปเลย
อ่า พี่ไรเดอร์ท่านหนึ่ง
ไหนมีอะไรครับผม
จริงเหรอ
สองประภา ให้ มัวแต่เข้ามาดูดาราในนี้
เดี๋ยวอ่านข้อความที่บอกว่าแต่ไม่จำได้ว่าวงเล็บว่าพ่อค้าขอลาบเป็ดจานหนึ่ง
ครับ
ไอ้
อ๋อ
มาสิ
แล้วเป็ด
คุณมาวินเหมือนกันนะวันตื่นมาเขามากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดเลยนะครับวันนี้ต้องกินเป็ดนี่
พี่ก็กินเป็ด
กินไหมฮะ
กินเป็ด
วันนั้นวันนั้นเป็ดพะโล้ด้วยค่ะ
โอ้โหผมแทะยันกระดูก
ให้มันได้หรือยังจะได้คุยเรื่องฟุตบอลช่องสามต่อแล้ว เฮ้ย
อันที่เล่าไปแล้วนั่นค่ะเมื่อกี้อ่ะ
สองประภา
ผมไม่เกี่ยว
ที่เป็นมอเตอร์ไซค์แล้วมีภาพอยู่นี
ดีแล้วผมไม่เกี่ยว
อ๋อนี่ไห่นทำไมฮะ
อดีตไม่สำคัญเพราะปัจจุบัน สิบเจ็ด มีนาแมนยูชนะ สี่ ลิเวอร์พูล สาม
สุดยอด
จบนะวงเล็บพ่อค้าขอลาบเป็ดจานหนึ่ง
นี่
เออเขาจี๊ด
ไ
รู้
นะเนี่ยเขาจี๊ดนะเนี่ย
งพี่ตามล่าเลยพี่ตามล่าเลยไปไหนคนเนี้ย
มันมี ไม่ผมยินดีเอามาเผยแพร่เขาเลย
อ๋อ
อ๋อ
อ่าปิดทะเบียนให้ด้วย
เออ
อืมค่ะ
กลัวเขาจะเป็นด้วยความเป็นห่วงเขา
ครับผม
แต่แสดงออกกันเต็มที่ตามสบาย
แต่
เพราะ อนาคตวันที่เจ็ด
นี่แน่
ตอนนี้คนนี้เขายังมีชีวิตดีอยู่ไหมครับเนี่ยคนนี้
ปกติตอนนี้เขาทำได้เต็มที่แฟนแมนยูคุณแค่คุณอยากทำอะไรก็ทำถึงแม้จะทำให้พี่สับสนต้องเส้นเงินที่เท่าไหร่
ปกติ
ที่สามที่สี่
ใช่ไหม เส้นเงินที่สามที่สี่กราฟิกขึ้นมาสิ ไม่ได้พูดเล่น
จริงเหรอ
ครับ แล้วมันเป็นเส้นที่กำลังเป็นที่ร้อนแรงกันในสังคมในตำรวจตอนนี้
อ่า
คือเส้นสามเส้นสี่
ค่ะ
ใช่ไหม
ที่ไม่ได้มีการดำเนินการใดๆกับเส้นสามเส้นสี่เลย
แล้วดันมาพูดสี่สามสี่สาม
คิดถึงพี่ยุทธก่อนคนแรกครับเรื่องสกอร์บอลวันนี้ต้องมาเจอพี่ยุทธ
อ๋อนี่นี่นี่
อันนี้แหละครับ
อ่านี่คุณเห็นไหม อ่าเส้นสามเส้นสี่อ่ะ
ต้องเป็นอันที่เป็นเส้นยาวๆอ่ะ
คือผมจะฟ้องว่าเกรซมาทำให้พี่สับสนมากตอนจะเข้ามาเล่า อะไรวะ อะไรนะ เออสองหนึ่งแล้วทำไมรักษาไว้ไม่ได้วะ
เออพี่พี่ยุทธจริงๆอ่ะผม
อ๋อ
นะ
อ่ะกำลังจะหลับเลยตอนนั้นแต่อันโตนี่ปลุก
ใช่
มาตีเสมอผมแบบดูแล้วแบบ
แล้วมันมันเป็นความเจ็บปวดอย่างยิ่งครับขออนุญาตนิดนึงนะ
ครับผมเอาเลยครับตามไปครับ
เออพี่ได้ทำให้น้องเจ็บปวดในนัดชิงคาราบาวครับ
ไม่เป็นไรครับ
โอ้โห
เออ
ชินแล้วเข้าชิงบ่อยเข้าชิงบ่อย
คือ เราก็เยาะเย้ยอังโทนี่เนี่ยหมุนอยู่ได้
ใช่ครับหมุนหมุนหมุนจนได้ดีครับพี่
หมุนอยู่ได้ วันนั้นมันหมุนยิงน้อง
อ
หมุนจนได้ดี
ืม
โคตรแค้นเลย
ค่ะ หมุนจนได้ดีเหรอคะ
หมุนจนได้ดี
วันนั้นผมตอนตื่นมาผมแบบหมุนตัวตื่นเลยครับผมนี่ผมหมุนตัว
หมุนจริงๆวันนั้นใช่
ว่าหมุน
คือขนาดแฟนแมนยูเองยังด่าเลยมันจะหมุนอยู่ได้
ผ้าห่ม
ใช่
แล้วมันหมุนยิง
แต่วันนั้น ใช่ครับผม
แล้วต่อเวลาลิเวอร์พูลนำอีก
ค่ะ
สามสอง
ค่ะ
รักษาไว้ไม่ได้อีก เล่นไม่ละเอียด
วันนี้ไม่พูดเรื่องบอลช่องนะวันนี้
ไม่กำลังจะพูดว่าคุณต้องเล่นให้ละเอียดคุณก้าว
เออคุณต้อง
ครับผม
เข้าใจคำว่าเล่นให้ละเอียดใช่ไหม
เล่น
ใช่ใช่ใช่
ได้ละเอียดครับ
อย่าไปประมาทนะ
อืม
ต้องเล่นแบบบาเยิร์นมิวนิกแต่ตอนนี้ก็ไม่ดีนะไบเออร์เลเวอร์เลเวอร์คือ
ตอนนี้ก็ไม่ดีฮะแต่มีเคนดีอยู่ครับ
อ๋
อ่า
ฟอร์ม
อ
อันนั้นดีแล้วใช่ใช่
กำลังร้อนแรง
อืมอืม
ทำลายสถิติอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้น เล่นให้ละเอียดนะวันนั้น
ครับผมได้ครับ
ตำแหน่งไหนตำแหน่งไหนเรา
พี่บอยจะจะจับผมยืนไหนพี่
เอาให้น้องถนัด
แฮร์รี่เคน
หน้าแล้วกันครับ
ถนัดหน้าเดี๋ยวให้ไปเล่นหลังอ่า
โอเค
ใช่ไหม
วาไรตี้วาไร
เป็นแผนเป็นแผน
สูตรของเขาวันนั้น
ตี้เหรอ วาไรตี้
ครับผม
มันเอามิดฟิลด์กับกองหน้าไปเล่นเป็นเซนเตอร์เอา
บูโน่ไปยืนหลัง
ค่ะ
เซนเตอร์ไปเล่นเป็นศูนย์หน้า
เอาปีกแอนโทนีไปเล่นมันแบ็
ใช่
ยังไม่จบใช่ไหม
คซ้าย ยังโอเค
เอายังไงนะ
อันนี้เล่นกองหน้าผมก็
ครับผม
อืม
ผมก็จะผมกับคุณเก๊ก็จะแบบว่าไปถามมาแล้วแหละว่าแต่ละคนอยากเล่นตรงไหนชอบตรงไหนถนัดตรงไหนแล้วก็
ใช่ ใช่ครับ
อืม
จับลงตำแหน่งตรงนั้นครับผม
แล้ววันนั้นกรี๊ดก็ได้เต็มที่เลย
ครับผม
ใช่
เราต้องเตรียมลีลา
เต็มที่เลย
ครับผม
กราฟต้องคิดเอาไว้
คิดท่าดีใจไว้เลย
ถ้าดีใจถูกต้อง
เพราะเราจะได้ยิงเขา
เออ
ได้ครับ
แน่นอน
อย่างน้อยต้องมีจุดโทษจุดโทษอ่ะ
รอดูเลย
อ่
รอดูเล
ต้องมี
า
ย
ได้ยิง
ไหนลองคิดตอนนี้สิ
ได้
ยากแล้ว
ฮะ ถ้าดีใจ ไม่มันต้องวิ่งออกมาแล้วก็ทำอะไรบางอย่างประมาณนั้นนะ
สไลด์อะสไลด์เข่า
วิ่งไปหากล้องเออ
เออวิ่งไปหากล้องสองคนนี้เขาประสบการณ์สูง
เคยลองสไลด์ไหมครับในสนาม
ไม่กล้าเดี๋ยวเข่าเปิด
เออ
ว่าจะลองสไลด์ดู
ก้าวเตรียมไว้นะ
ครับผมได้ฮะ
เอ๊ะทีมสีพี่เขามีผู้จัดการอะไรผู้อะไรนะ
คุณเจนนี่ผู้จัดการ
พี่เจนนี่ครับ
เออ
พี่เจน
ใช
ทีมคุณเจน่นี่เทียนโพ
นี่
ใช่
สุวรรณค่ะคุณเจนนี่ส่วนทีมสี
อืมอืม
ของผมพี่แอนทองประสมครับ
ฟ้านี่พี่แอนทอง
คือเป็นยังไงหน้าที่อะไร
หน้าที่ของพี่แอนกับพี่เจนนี่ก็คือเหมือนกับเป็นหัวใจหลัก
อืม
ใช่
อ่ามากระตุ้นกระตุ้นครับผม
เรียกว่าเป็นสายออกกำลังกายทั้งคู่น่าจะเป็นแบบสายแบบมาดามอัดฉีดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ตอนนี้ยังไม่เจอเลยเพราะฉะนั้นแล้วก็หน้าที่
<laughs> อะไรนะคือตอนนี้ยังไม่เจอเขาเลย
ยังไม่เจอเลยก็อาจจะเจอวันจริงก็ให้เขาอัดฉีด
อืม
ไม่แต่เขาต้องการจะได้เห็นว่าถึงเวลาเจนนี่กับแอนเนี่ยแอนนี่นักวิ่งนะ
ใช่ใช่
ใช่
ค่ะ
โอ้โหนี่สายออกกำลังกายทั้งคู่
โอ้ โหวิ่งจนกระทั่งคุณต้องรู้ว่าคุณวิ่งคู่สู้เขาไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
เจนนี่นี่ออกกำลังใช่ไหม
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ
มัดกล้ามทั้งนั้น
ใช่
ถึงเวลาพอพวกคุณเล่นเหยาะแหย่สองนี้จะลงไปด่าเลย
ใช่ใช่ใช่
คุณเจนนี่ด้วย
เดี๋ยวลงไปเตะเองครับ
ฮะ
<laughs> พี่เจนนี่พี่แอนลงไปเตะเอง
เออ ใช่ใช่เป็นไปได้นะ
เออ
ดีเหมือนกันนะ
เออเออ
เออค่ะ
เนี่ยเอา
เออเราให้เขายิงจุดโทษคนละลูกไหม
ใช่พี่แอนแล้วก็มีฝ่ายข่าวเนี่ยพี่ยุทธกับพี่หนุ่มอะไรอย่างเงี้ย
ก็น่าสนใจ
จริงพี่ยุทธอันนี้ผมคิดจริงนะผมอยากให้พี่กับพี่หนุ่ม
เออ ใช่ใครใครยิงปุ๊บก็ได้
เชิญพี่กับพี่หนุ่มไปยิงจุดโทษคนละลูก
ใช่
อาจจะให้พี่ไม่มาจัดรายการไปโรงพยาบาลแทนใช่ไหม
อุ้ยพี่ยิงจุดโทษเอง
แบบเดิมลองแบบเดิม
พี่รู้ว่าพวกเราอะแค้นอะไรพี่มั่ง
ไม่พี่ลองดู
เรื่องแมนยูเนี่ย
แบบให้เรตติ้งมันดีๆอ่ะแบบประกาศออกสื่อทำ พี อาร์ เลยแบบเดิมพันกันด้วยรายการอะไรอย่างเงี้ยใคร
เดินมากันด้วย
ถ้าพี่ชนะพี่พี่ได้ผลกระแสมาด้วย
เกิด เกิดพี่ลงไปยิงปุ๊บเข้าตุ้มกรี๊ดสิครับกรี๊ด
กรี๊ด
นี
ใช่ใช่ใช่
ครับกรี๊ด
่
หนุ่มกรรชัยลงไปปุ๊บยิงปุ๊บอุ้ย
อ่าอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยอะไรอย่างเงี้ยพี่
อย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่อุ้ย
จริงพี่
กรี๊ดสิครับกรี๊ดปุ๊บแล้วพี่ได้อาจจะพี่อาจจะได้ผลกระแสมาอยู่ในมือรายการ
ผมว่าน่ารักครับพี่ยุทธน่ารักครับ
ใช่ใช่
เอาเถอะ อ่ะพอสมควรแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้มีละครของพวกเราอยู่พอดีใช่ไหม
โอ้นี่เพิ่งจบไปเมื่อคืน
เพิ่งจบไปเมื่อคืนครับ
อ่า
อ่ะจบแล้วเหรอ
ผมมือปราบมหาอุดเพิ่งจบเมื่อคืน
โอ
ครับ
ใช่ใช่
้มีเรื่องต่อไปไหม
น่าจะประมาณกลางปีครับ
ถ่ายแล้วใช่ไหม
ถ่ายแล้วครับรอ on air อยู่
อ๋อถ่ายแล้วเรื่องอะไร
ใช่ครับ อ่าโลกหมุนรอบเธอครับ
อืม
โอ้โห
ใช่น่าน่าจะได้ดูช่วงกลาง
แนวน่ารักนะเนี่ย
ใช่ครับ
ชื่อเรื่องก็รู้แล้ว
ใช่ครับน่ารัก
อ่า
น้องกราฟตอนนี้ละออ
คุณชาย
อ่าใช่ครับผมดวงใจเทวพรหมครับ
จันทร์
คุณชาย
ใช่ on air อยู่
on air อยู่
เป็นยังไง
ตลอดจันทร์ครับผมก็ตอนนี้ อี พี หกแล้วกำลังเข้มข้นเลยครับผม
อืม
ก็กำลัง เล่นกับปมเยอะมากขึ้นตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงคลายปมแล้วแหละครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วย
เออคุณชายนี่เขาเรียกนะ มีความซับซ้อนกว่า ตอนแรกนะ
อืม
สุภาพบุรุษจุฑาเทพนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับผม
มันมีเรื่องราวที่ซับซ้อนกว่า
ใช่ใช่เรื่องผมจะเกี่ยวประวัติศาสตร์ค่อนข้างเยอะเกี่ยว
เออ
อืม
กับพวกสิ่งลี้ลับสิ่งธรรมชาติค่อนข้างเยอะปมมันเลยค่อนข้างเยอะนิดนึงครับ
อืมอืม
อืม
คนอะไรเล่นแล้วล้อหล่อนะ
ค่ะหล่อเสมอเขาหล่อตลอด
น้องไบร์ท
นี่ก็อีกหนึ่งคุณชายของผม
นี่
ใช่ไงเดี๋ยวจะเป็นตอนตอนสุดท้ายไหม
ใช
ตอนสุดท้ายครั่บผม
ชื่อตอนอะไรตอนนั้น
ชื่อตอนพรชีวันครับ
อ่า
พรชีวัน
พรชีวันนะ
เป็นยังไง
ก็เป็นการต่อสู้เพื่อความรักเฉยๆครับแล้วก็เป็นแบบว่าความน่ารักแบบสดใสน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมโปรดติดตามเลย
โปรดติดตามด้วยฮะ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับผม
เป็นชื่อตอนอะไรนะซีรีส์ซีรีส์เรื่องอะไรนะ
ผมผม เออซีรีส์ละครชื่อดวงใจเทวพรหม
ดวงใจเทวพรหม
ดวงใจ
ครับ
ดวงใจเทวพรหม
เทวพรหม
ตอนนี้จำขึ้นแต่ว่าละออจันทร์
ครับผม โอ้ขอบคุณมากครับกำลัง on air อยู่ด้วยครับผม
ผมไม่พาเข้ามา
อ๋อละออจันทร์ตอนนี้น่าจะยังไม่ตื่น
ละออจันทร์ขนาดนี้จะเก้าโมงแล้ว
น่าน่าจะยังเช้าอยู่
กุลสตรีอะไรแปดจะเก้าโมงแล้วยังไม่ตื่น
นี่เราก็เล่นเพื่อนเรานะ
แซวแซวแซว
ฮะ อ่ะ
น้องอาจจะตื่นไปทำงานแล้วแหละ
ฝากก็แล้วกัน
ครับ
ครับ
ในฐานะกัปตันทีมสีฟ้า
ครับผม
อ่าสอ่าสปารีสอร์ท
ครับผมใช่แล้วครับผม
ค่ะ
อืม
เน้นสนุกเน้นฮาแต่เน้นสกอร์ด้วยครับผม
นี
อืม
อ่า
่
อืม
ก็สนุกแน่ครับสำหรับงานบอลปีนี้ เพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้น้องๆได้บอกไปนะจะมี เรียกว่าเป็นโชว์ก่อนการเตะฟุตบอลนะครับ อันนี้ก็เป็นพาลงพาเลทว่ากันไปนะฮะแล้วก็ระหว่างพักเบรกก็จะมีโชว์โอ้โห
ใช่ครับ ก็จะมี half time show ด้วยครับ
half time show ซึ่งแบบปีนี้จัดยิ่งใหญ่เลยนะครับ
อืม
และหลังเกมซึ่งเป็นช่วงเตะจุดโทษ
เฮ้ย
ใช่
ก็
มีเหรอฮะมีจุดจุดโทษเหรอครับมีเหรอฮะ
ผมผมอยู่ช่องสามมากี่ปีทำไมผมไม่รู้
เตะทุกปี
ฮะ ยังไงก็ต้องเตะ
ใช่ใช่
อ่ะครับผม
แล้วก็จะเป็นไฮไลท์ตอนนั้นแหละ
ถูกต้อง
ใช่ถูกต้อง
ถูกไหม
สนุกสนุกแน่นอน
และไฮไลท์ท่านผู้ชมก็คือแจกรถ
โอ้โห
มูลค่าหนึ่งล้านสองแสนบาท
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
ไปรับบัตรกันตั้งแต่สิบโมงวันเสาร์ที่ถึงนี้หน้าสนามศุภชลาศัย
ใช่ค่ะ
คุณพูดปิดท้ายเชิญ
อยากให้มารวมพลังกันเยอะๆครับผมเวลาภาพงานฟุตบอลช่องสามที่แบบมีแฟนคลับมาเยอะๆมีคนดูมาเยอะๆอะไรเงี้ยมันเห็นแล้วมันเป็นภาพที่สวยงามแล้วก็
อืม ใช่ครับ
ให้ทุกคนมาร่วมสนุกแบบว่าอาจจะร้อนกันนิดนึงก็เตรียมตัวมาให้พร้อมนะ
เตรียมตัวมาให้ดีอืม
นะครับผมทั้งน้ำทั้งครีมกันแดดอะไรเงี้ยเตรียมตัวมาให้พร้อมแล้วก็มาสนุกสนานกันนะครับวันนั้นยาวๆกันไปเลย
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็มาลุ้นรับรางวัลกับพวกเราไปด้วยครับผมก็เป็นสิ่งที่ช่องสามนะครับตั้งใจจะมอบให้กับแฟนๆช่องสามทุกคนครับผม
ถูกต้องครับ
อืมเอาครีมกันแดดมาด้วย
ครับผมแน่นอนโอ้โหต้องจัดเลย
อืม
แดดร้อนแน่นอน
คุณเกรซ
ครับผม
เขาพูดไปหมดยัง
ก็โอเคก็พูดถึงเรื่องรับบัตรแล้วกันครับสำหรับใครที่วันวันเสาร์ที่ยี่สิบสามนะครับผ่านไปแถวนั้นแล้วแบบอยากดูพวกเราหรือว่าใครอยากตั้งใจไปดูอยู่แล้วก็คือไปรับบัตรได้ตั้งแต่สิบโมงนะครับส่วนใครถ้าเกิดว่าไม่สะดวกไปจริงๆดูถ่ายทอดสดที่บ้านก็ได้ครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงสี่
อ่า
สองทุ่มครับผม
เปิดหน้าจอช่องสามทิ้งไว้ได้เลย
ค่ะ
ใช่
ต้องได้
ครับ
เป็นมหกรรมความบันเทิงสุดๆจริงๆ
เลย
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
ถูกไหมฮะอ่ะสลับกลับมาน้องก้าว
ครับ
ครับผมย้ำนะครับประตูเริ่มเปิดบ่ายสองโมง
อ่
ใช่ครับ
ครับผม
ครับ
ครับผม
า
อ่าเพราะฉะนั้นรับบัตรเล่นกงเล่นเกม
ครับ
ใช่
ทานอาหารกันให้อิ่มให้เรียบร้อย
จบแล้วครับ
ใช่ฮะ
ทาครีมกันแดด
จบแล้ว
ใช่
เสร็จสับเข้าไปเลยถูกไหม
ครับผม
อ่าคุณไม่เชิญชวนเหรอ
ก็ เชิญชวนเลยฮะ
ก็เชิญชวนแฟนๆทุกบ้าน
เดินทางง่ายเดินทางง่าย
อืม
ด้วยนะครับ
อ่า
อืมอ่า
ประตูเปิด
สองโมงครับผมเดินทางง่ายนะครับผมใจกลางเมืองสนามศุภชลาศัยเดี๋ยวเจอกันนะครับ
อ่าบี
ผม
ที อง บี ที เอส นี่สบาย
อ่า
อ่าใช่
เลย
ใช่ถึงเลย
คราวนี้ เนื่องจากครับเนี่ย ตอนนี้ละคร on air อยู่
ค่ะ
คุณต้องเชิญแบบคุณชาย
เออ
โห
ใช่ใช่
โอเค วางบุคลิกเป็นคุณชายนะ
โหน่าจะ
ไอ้เสื้อสองสีนี้พี่ยังไม่ได้เลยนะ
ก็
อ่าต้องจัดแล้ว
ใช่ เราได้แต่สีกลางค่ะ
เฮ้ยไม่เอาเอา
เออทำไมไม่เอาเสื้อมาให้พี่ยุทธล่ะคุณบอลทำไม
นาน
นี่เห็นไหม
เอออยู่ช่องมาไม่รู้กี่ปีแล้ว
โอ้โห
เป็นไงผม
เอาพร้อมหรือยังคุณชายฮะ
ปกป้องปกป้องกัน
โอเคครับ
เอาแบบคุณชายนะ
เชิญชวนเชิญชวน
เดินออกมา
เดินทาง บี ที เอส
เดินออกมาแนะเชิญชวน
ก็ <laughs> ขอเรียนเชิญดู
ในเรื่องไม่ได้หัวเราะขนาดนี้
นี่
ไม่ได้ครับไม่ได้
พี่ยุทธต้องให้คุณชายรุ่นก่อนทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน
อาใช่
นี่นี่นี่คุณชายรุ่นพ่อ
ต้องมีตัวอย่าง
อ่าคุณชายอ่าตอนคุณเป็นตอนแรกเหมือนกันนะ
ไม่ไม่ ใช่เป็นตอนแรกครับ
ถูกไหมตอนนั้นคุณเป็นอะไรนะชื่ออะไรนะ
คุณชายธราธรครับ
นี
อาธราธรทำให้ทำให้เด็กมาดูก่อนสิ
่
อยู่
มาดคุณชายเป็นไหม
อ๋อเราก็จะต้องเรียบร้อยเรียบร้อยนิดนึงก็ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับก็มาดูฟุตบอลช่องสามนะครับที่เรา มอบความสุขให้ทุกๆปีนะครับ
ไม่ใช่รอยยิ้มแบบนี้มันเป็นรอยยิ้มแบบเวลาที่คุณยิ้มให้สาวคุณต้องเป็นรอยยิ้มแบบที่แบบเป็นคุณชายดิแบบ
คุณชาย
คุณชายไม่ใช่อันนี้คือเป็นเมื่อกี้คุณชายกำมารอเมื่อกี้คุณชายกำมารอ
ผมก็ ผมก็ยิ้มแบบนี้แหละ
คือดูกระล่อนมาเลย
ใช่ตาแบบตาแบบไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไหมใช่ไหม
คุณชายกำมารอมากเมื่อกี้
เออ
กำมารอมาก
ก็มารอเหรอ
ใช่
คุณชายธราธร
ธนาธรธนาธร
อืม
เอาใหม่ครับ ห้าสี่สามสอง action ครับ
เริ่ม
เชิญ
เอางี้เอางี้
ยากมันยาก
เอ อคุณคุณบอกบอกบอกบทคุณบอกบทผมอ่ะลองลองบอกบท
เออ ไม่บอก เออได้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 
อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมคุณชายธราธร
ผมคุณชายธราธรครับ
ในโอกาสนี้
ในโอกาสนี้
ผมอยากจะเรียนเชิญทุกท่าน
ผมอยากจะเรียนเชิญทุกท่าน
มารับสดับฟัง นะ
มีสดับฟังด้วยเหรอ
อ่ะ
โอเค
อ้าวครับ เดินออกมา
เฮ้ยเราเป็นตัวของเราได้
ก็ เรียนเชิญทุกๆคนแล้วกันนะครับผมก็ใครนะครับที่ว่างในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะครับก็อย่าลืมมาเจอกันด้วยนะครับผมใครยังไม่มีบัตรก็สามารถไปรับบัตรได้บัตรฟรีนะครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมแล้วก็อย่าลืมมาเจอกันก็จะมีโชว์จากพวกเรานักแสดงอีกหลากหลายชีวิตเลยนะครับผมก็จะมีทั้งเต้นมีร้องเพลงยังไงก็
อืม ใช่
ฝากติดตามด้วยครับผม
ครับผม
เยี่ยมมาก
คือยังไงเขาก็ไม่ยอมเป็น
ก็
ร้องเพลงเว้ย
ค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมก็ทวงไว้
ครับ
ครับ
เดี๋ยวต้องร้องเพลง
ร้องเพลง
ครับ
นี่เป็นสัญลักษณ์รายการ
ลองฮะ
ค่ะ
ต้องร้องเพลงร้องเพลงอะไรครับเพลงอะไร
ต้องร้องเพลงอะไรครับ
เอาเพลงอะไรร้องได้อ่ะ
ประเทศไทย
ดีเป็นไงร้องเพลง
อ๋อเลย
นี่เขาเป็นนัก
ชาติเขาละ
เลยเวลาแล้ว
ร้องนะคุณกัฟอ่ะ
ใช่ไง
ใช่
อ่า ยุก็สิ
ยูร้องสิท่อนเพลงหนึ่งอะไรก็ได้
ร้อง
สักเพลงสัก
รายการนี้เขาแบบป๋าอยู่แล้วเขาไปจ่ายค่าลิขสิทธิ์
ใช่ใช่
ยากแล้ว
คือเราร้องยังไงลิขสิทธิ์เก็บไม่ได้หรอกพี่รู้
เอาเพลงพี่โตให้พี่โต
ค่ะ
เพลงตัวเองเพลงตัวเองโปรโมทเพลงไป
อ่านปากของฉันนะ
เอาเพลงตัวเองเลย
ว่ารักเธอ
นี่
อยากจะพูดอีกครั้ง ว่ารักเธอ แล้วไม่มีใครร้องกับผมเลยเหรอครับ
ต้องร้องเดี่ยวรายการนี้เป็นมาตลอดนะ
ไม่มี
เอาประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้
เอาเอาให้จบเอาให้จบอ่านปากของชนะใหม่ทีหนึ่ง
อ่านปากของฉันนะว่ารักเธออยากจะพูดอีกครั้ง ว่ารักเธอ และจะเป็นอย่างนี้กับเธอ ไม่ว่านานสักเท่าไหร่
เอ้ย
อ่านปากของฉันนะ
ไม่ต้องกลัวว่าฉัน นี่
อ่านปากของฉันนะ
คือคนด่าบอยเต็มเลยตอนนี้
อ่านปากของฉันนะ
คือเขากำลังฟังดีดีดี
ว่าสี่สาม
เขากำลังร้องดีดี
อยากจะพูดอีกครั้ง
ว่าสีสาม
ว่าสามสี่
เออ อ่ะคุณก้าวร้องเพลง
เพลงเดียวกันได้ใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ดิ
แล้วแต่เลย
เพลงอื่นเพลงอื่นก็ได้
แล้วแต่เลยน้องไบร์ท
มีเยอะแยะ
เพลงอะไรดีวะครับ
เขาจะเอาใจน้องอ่ะ
นี่แหละความแข็งแกร่งที่พวกพี่ต้องแบบผ่านมาตลอดสิบห้าปีนี่แหละมันทำให้แบบพี่แข็งใช่
อ๋อใช่แล้วก็จะเจออะไรอย่างนี้แหละ
ได้ครับได้
ทำให้เราแบบแข็งแกร่งขึ้นมา
เอาเร็วๆ
อ่านปากของฉันนะ
นี
นี่ไง
่
ว่ารักเธอ
นี่
นี่
อยากจะพูดอีกครั้งนี่
อยากจะพูดอีกครั้ง ว่ารักเธอ
นี่
แค่นี้ใช่ไหมฮะ
แล้วจะ
นี่ไงหยุดร้อง
แล้วจะโอ้ยรู้รู้เนื้อครับเนี่ยเป็นแฟนคลับพี่โต
อยู่กับเมียเขามากี่ปีแล้ว
ให้ ได้ยินมาเยอะมากมากแล้ว
นึกอะไรไม่ออกก็เพลงนี้ ฮะ เออเอาเกรซร้องเพลง
ครับ อ่านปากของฉัน
เปลี่ยนเพลงคุณแก
เพลงเดียวกันหมดแล้ว
เอาสิเอาเร็วเร็วเร็วเข้า
เอาเพลงนี้เหรอเอาเพลงนี้ก็ได้นะ
เอาบอยมาสานเสียงเลยจบตรงนี้
บอยบอยบอยเพลงเพลงขอสักเพลงขอสักเพลง ขอสักเพลงเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นต่อคุณเลย
ปัญหาทำให้ฉันเติบโต
ฉันเติบโต จนจำเวอร์ชันเดิมไม่ได้
จน
อันนี้ เพลง
I am dependent
อ๋อ
เอ้าพี่รู้จักมาเนี่ย
อันนี้เพลงของพี่เปิ้ลไอรินใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่
ทำไมพี่นิ่งเลยครับเนี่ย
ฮะ
ยังไม่จบเลยเมื่อกี้ค่ะ
เอาให้จบ
เราได้แค่นี้
อ่ะ
ลองได้แค่นี้ครับผม
ไม่เป็นไรไอ้ครอบครัวบันเทิงมันต่อว่าแล้วรายการเขายังไม่ได้ขึ้นเลยตอนนี้ อ่ะเดี๋ยวไปพบกับทั้งสี่หนุ่มตอนในครอบครัว
ค่ะ
ได้ครับ
บันเทิงซึ่งจะถ่ายทอดทาง
ครับผม
ครับ
เฟซบุ๊ก และ YouTube
ใช่
เรื่อง
ครับ
ครับ
เล่าเช้านี้
เรื่องเล่าเช้านี้
ถูก
ค่ะ
ครับผม
เพราะเดี๋ยวที่นี่จะคุยเรื่องการบ้านการเมืองกันต่อ
ต้องฮะ
ต่อแล้วฮะให้
โอ้ได้เลยครับ
อยากจะคุยการเมืองไหม
ให้ผมอยู่ช่วยคุยไหม
กล้าเปล่า ฮะ
หัวเราะแห่
เอาไหม
ยังดีกว่า
เอาไหม
ยังดีกว่า
ยังดีกว่า
เออ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงเวลา
ครับผม เอาช่วยเดี๋ยวมาฝึกงานเดี๋ยวมา
ถามเป็นความเห็นอะไรอย่างนี้ไม่กล้าอย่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 าเราปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไปขอบคุณมาก
ขอบคุณ
พี่
ขอบคุณครับ
นะคะสวัสดีค่ะ
ยุทธขอบคุณครับพี่ไบร์ทขอบคุณครับ
ขอบคุณมากมาก
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ๆแล้วเจอกันวันเสาร์
ค่ะ ค่ะ
ได้ครับ
แล้วหลังจากนั้นเจอกันวันที่
เจ็ด
เจ็ดเมษา
เมษายน
เจ็ด
ศูนย์
เจ็ด
ครับผม
คลิปยังไม่มา
นี่
เฮ้ยนี่นี่นี่โอ้โห
โอ้โหมีแก้วมีแก้วเลยอ่ะ
โอ้
แตกไปยังครับใบนี้
อ๋อ
โอ้ อร่อย
อืม
ดื่มด่ำ
ความรู้สึกตอนโดนเจ็ดศูนย์มันเป็นไงพี่
นั่น เรียบร้อยนะ
เจ็บปวดนะครับ
อ่าสิ่งที่คุณมาทำกับผมไม่น่าห้องส่งตั้งแต่เช้าแล้ว
อ๋อเหรอฮะ
พวกคุณ
ก็เลยต้องควักคลิปนี้ออกมา
นิดหน่อย
เป็นการตอกย้ำว่า
ผมคิดถึงแต่อดีตก็แล้วกัน คิดถึงแต่อดีตอ่ะขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่
ครับพี่ยุทธขอบคุณนะครับพี่ไบร์ท
อ่ะ
ะค่ะ
แล้วไปสิ
ครับไปแล้วฮะ
ไปไปได้แล้ว
เอาขนมปังไปกินไหมหิวไหม
ครับผม ขอบคุณครับ
อ่ะน้องไบร์ทว่าต่อ